โอ้โห หมื่นแปดนะครับเพื่อนนะ โอ้โห พูดไม่ถอกกันเลยทีเดียวนะครับ มาแล้วอือหือส้มมาอีกนะครับรอบนี้เต็มแผงไปอีกหนึ่งทีครับผมสิบคูณเก้าสิบไปนั่นเพื่อน แต่โคตรบ่อยเลยนะครับโดดไม่พักกันเลยทีเดียวนะไอเสือนะ <laughs> มาเต็มกราฟกันเลยทีเดียวนะครับเก้าร้อยบาทนะครับเพื่อนนะ โอ้โห โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับกับช่อง Raptor นะฮะมาวันนี้ผมก็มาอยู่ที่หน้าเกม Fortune Tiger นั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่นในทุนห้าสิบบาทให้เพื่อนดูแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะฮะแต่ต้องลองดูแล้วกันนะครับแต่ก่อนที่จะไปเล่นกันนะเพื่อนก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะเพื่อนนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับมาจะเริ่มที่ bet ห้าบาทแล้วกัน auto spin ไปที่สิบรอบนะครับเพื่อนนะแล้วจังหวะนี้เปิดแรกมาโบนัสเข้าครับเพื่อน ยังไงนะครับแล้วตัวแพงซะด้วยนะครับ มามาดิเต็มจอไหมนะครับมันต้องมาเต็มแผงแล้วแหละดอกนี้สวยครับเพื่อนคูณสิบไปดีฮะ มาครับผมเฮ้ย ของจริง มาเพื่อนเท่าไหร่นะครับเงินรางวัลไม่กล้าไปแล้วครับดอกนี้เงินรางวัล super mega ต้องมาแล้วนะครับเพื่อนนะ มา มาเท่าไหร่เท่าไหร่ดอกนี้โบบะพันสองร้อย โอ้โห ก็มาดิครับกำไรมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ มาเดี๋ยวผมจะขอเพิ่ม bet เลยแล้วกันนะครับยัดไปนะครับที่ bet สามสิบนะครับมีทุนแล้วนะครับก็ จัดไปเต็ม กำลังนะครับ <laughs> มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดนะครับโอ้โหพูดเล่นนั้นเพื่อนใครที่ทุนน้อยได้กำไรก็แนะนำให้ถอนเลยแล้วกันนะฮะ <laughs> ไม่แนะนำให้ทำตามผมนะครับเพราะว่าผมได้เสียไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะครับมาเล่นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะฮะ มาแล้วดอกนี้โอ้โหเต็มแผงไปดีครับผมสิบคูณพันแปดไอ้เหี้ย โอ้โห มาดิครับพันสามไปแล้วนะครับรอบนี้บวกเป็นหมื่นไหมนะครับ มา ดอกเดียวรู้เรื่องกระเบื้องแตกกันเลยทีเดียวนั้นเพื่อนนะ มาดิครับโอ้โหท่านผู้ชมหมื่นแปด ไอ้เหี้ยไม่อยากเชื่อสายตาในตัวเอง <laughs> กูพูดผิดเลยอ่ะไอ้เหี้ย มาดิ โอ้โห หมื่นแปดนะครับเพื่อนนะ โอ้โห พูดไม่ถอกกันเลยทีเดียวนะครับ มาแล้วอือหือส้มมาอีกนะครับรอบนี้เต็มแผงไปอีกหนึ่งทีครับผมสิบคูณเก้าสิบไปนั่นเพื่อน แต่โคตรบ่อยเลยนะครับโดดไม่พักกันเลยทีเดียวนะไอเสือนะ <laughs> มาเต็มกราฟกันเลยทีเดียวนะครับเก้าร้อยบาทนะครับเพื่อนนะ โอ้โห ผมต้องจัดไปเต็มสูบแล้วแหละทุกคนมา ห้าเบ็ดห้าสิบไปเลยแล้วกันถ้วยทองมาอีกโบะโอ้โห รู้เรื่องนะครับหนึ่งพันบาทนะ โอ้โหเยเค เยเค มาดิเยเค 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 <laughs> โอ้โห หาแล้วนะเพื่อนนะ มาเต็มสูบเลยนะครับ สูบที่นี่โอ้โห เต็มปอดนะฮะเพื่อนนะ มา ไอ้เชี่ยแตกแล้วนั่นเพื่อนนะ โอ้โหมา เข้าสู่ในโหมดจริงจังในเกมต่อแล้วกันนะครับไร้สาระเกินไปแล้วนะเพื่อนนะมา เบ็ดห้าสิบไปเลยนะครับโย่มาโอ้โห เอาเฮ้ยดอกนี้มาดิครับคูณสิบปีกันเพื่อนโอ้โหโบบานะครับ โอ้โหท่านผู้ชม ไอ้เชี่ย อึ้งกันเลยวันนี้นะครับ โอ้โหไอเสือมาแรงจริงๆนะครับเพื่อนนะใครที่สนใจอยากจะลองเข้ามาเล่นดูนะครับก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะเพื่อนนะ พูดผิดพูดถูกไปแล้วนะครับบวกโหดเกินนะครับ โอ้โหรอบนี้ก็มาอีก หกพันแปดร้อย นะครับ โอ้โห พอเลยดีไหมเนี่ย แม่จะบวก สามหมื่น อยู่แล้วนะครับเหลือแค่หกร้อยกว่าบาทเองนะครับเพื่อนนะแล้วโบนัสมาอีกครับผมจังหวะนี้นะครับผมขอลุ้นเป็นรอบสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับวันนี้นะ ก็มาดิครับขอเต็มแผงไปเพื่อนโบโอ้โห รู้เรื่องกระเบื้องแตกหลังคากระพือกันเลยทีเดียวนะครับมาดิฮะ โอ้โหจัดกันไปสวยๆเบาๆนะครับ แม่ ก็มาดิครับน้องแต่อีกเท่าไหร่วะเนี่ย ไม่ได้ดูยอดนะครับว่าเข้าเท่าไหร่นะฮะ มาแล้วแต่ว่า สองพัน ไปแล้วนะครับผมจะไม่กดแล้วกันนะฮะเพื่อนนะมาเท่าไหร่เริ่มไหลแล้วโอ้โหดอกนี้ไปอีก ห้าพัน ห้าพัน ครับผม โอ้โหเยแค่ อ่ะเป็นไง ทุนห้าสิบบาทนะครับ ใครจะว่าเวอร์ก็เวอร์นะครับผมไม่สนใจอยู่แล้วแต่ว่าเงินจริงนะฮะเออ ได้มาสามหมื่นสี่นะครับวันนี้นะโอเคเพื่อนวันนี้ก็ขอตัวลาไป เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาเล่นใหม่ให้ดูแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับขอตัวไปถอนก่อนแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด subscribe กดแชร์ด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching.